ว่าเปิดโปรอีหลี มองบ่เห็นไงยิ่งตายอ่ะ เก็บของรั่วพอ
เอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องกราบสวัสดีทุกคน
ผู้ใด
เบ็ด
ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ นายแว่น
ถามเบิ่งติล่ะ
ช่วงนี้เราก็มาอยู่กับเกม PUBG Mobile นะครับไม่แน่ใจว่าเกมนี้จะมีคอน
แป๊บนึงมันเล่นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวทักไปหามันก่อน
อีกจักนาทีแล้ว
เทนต์อะไรดีๆ หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยครับ อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมและความรุนแรงเพศการใช้ภาษาต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
พวกเด็กน้อย
อืมใช่หรอ
มันนี้เด็กน้อยเป็นไข้หลายเลย
ปิดปุ่มเอี่ยวโตแม่งหรอก ท่าน
กูก็บ่ใส่เลยตัว กูว่ามันดูยุ่งยากจักหน่อย
ฉีดยาเล็กน้อยก็เศร้าตัว
It is showtime.
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม PUBG กันเช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็จะมีคุณบอส ครับแล้วก็ ท่านดิวนะครับ ผมขอ
เพื่อมันตกน้ำ
ไลน์ได้นี่ถ้าแบบ จะบอท มองหากินออกดิ
ต้องกูตกหลังคาไอ้เย็ดเค
ก่อนอื่นผมต้องเก็บอาวุธเพื่อรักษาชีพตัวเองไว้ก่อนนะจ๊ะท่านผู้ชม แล้วก็จะหยิบปืนนะโอ้ยเจออักครับ
เฮ้ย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 
บอส ก่อน เอ้ยไม่ได้หรอก้
โอ
จากนั้นผมก็จะเข้าบ้านหลังต่อไป
ตอนนี้บ่มีหยังบ่ต้องเข้ามา
ปึ๊บ กระโดดเข้าไปแล้วเราก็ได้มินิโอ้โห ปืนเราแบบสามารถบวกได้แล้วนะฮะตอนนี้ ปึ๊บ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 เจอกระเป๋า3ด้วยโอ้โห เก็บตังค์
บวกกับบอทหรือเปล่า
บอทน่าจะเยอะ โอ้ตอนนี้แบบรู้สึกมันมากเลยนะฮะ
นั่นดิเพื่อนได้ยิงบอลเหรอ
นี่ของลับเลยบอท โอ้โห
บอกเลย
ของลับมาแบบเออมานี่ดูท่าลงของลับ มาอย่างมาหากู
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันดีว่ะ แล้วนี่ยัง ไม่ได้มีอย่างไร
นี่เข้าไปกินอีกครั้ง
มันจะเป็นที่หลบซ่อนเฉยๆ มันเป็นหมองจุกหมองจุก นั่นนี่มันเป็นของ เฮ้ย ไปทางนี้ดีกว่าไปแฟรี่แฟรี่เบอรี่ เอ้ยกูเห็นซาเล้งว่ะ
เดี๋ยวนะ
Marked a vehicle.
เฮ้ยบอทนี่บอทเดินตามมึงก่อน ไอ้บอทเนี่ยทิ้งตัวออกไป โอ้ทิ้งตัวนี่ ไปดับกูด้วย
เออ
ที่มันเอียงปากไป เฮ้ยบักเบนเบนตรงอันนี้มากว่ะ
ขี้ยากดีว่ะ ของจริงกับขี้ยากไม่เกียนเสือกขี้ยากอีก
ไป จนสุดโลกฟ้า ไม่ยอม
แพลวเงียบๆดิแพลว
อยู่เป็นอะไรมากปะ
เขาต้องใช้สมาธิการเล่นเกมอะไร
Wow.
เสียงดังเอะอะโวยวาย
วิ่งเอาบ่
หารถหารถ
วิ่งไปก่อนเลยเดี๋ยวกูไปเอารถก่อน
โฟโฟ โฟโฟอาร์มเฮ้
Come here with me Come here with me
โฟอัพเบรเฮ
บ่ มึงไปใส่ภาษาบ่ถูก
Wow.
เย่เย่เย่ very nice very good night
โอเค let's go
go go ไปไหม
ผู้ใดครับ
Let's go.
ได้เหรอแอร์ดรอป
130ภาษาอังกฤษต้องสิบ้างเลยปะ
ฮะ
150
ว่าบ่130
150
130
Stop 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 number two stop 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 number two เว้ยเก็บไปเบิดมา
จอด จอด อู้บ่มีหยังเลย
มีแล้วเบอร์สองเก็บไปเบิดเนาะ
ฟาร์มไป
อ๋อพี่แดงยังไง
ใหญ่ ไปจุ๊บไปจุ๊บ ไปโกงก็ไม่อยู่
ต้องเปิดแอร์ใช่ไหมคิว
เออแต่ต่อไป แจกแจกแจกไปกับแก่ไปกับแก่ เพื่อนไปใส่ มองไปคุณภาพก่อนเนี่ยคุณภาพ
I need a muzzle.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร thank you thank you
ต้องเปิดแอร์หรือหายใจออก
ใครต้องการคาโก้
I got supplies.
ถ้าไม่มีคนเล่นแต่กูจะเล่นเอง กูมี
ให้ก่อนนะ โอ้โหรับเบอร์ number one พวกเราแล้ว
ก็ต้นเคี้ยวนะใครอยากได้
ต้องกลัวอะไรสั่งไม่เป็น
เฮ้ย โอเคเลย
เธอเรื่องจะมา
อ๋อ อยู่นี่ โอ้โห
เดี๋ยวทางมันเอาเกี่ยวไม่เห็นแล้ว แกเราตก
เฮ้ยแกล็อกหลังแกล็อกหลัง ไปปะ
ไป
ไปหรือว่าไป
ไปแกตก
ไปมันไกลเรา
I got supplies.
เยี่ยม หมวกเหรอหมวกสามสวย มันมีตัวอยากเอาราคา อันดับว่า มีไปอะไรบ้าง
เออ
เอ้ยตรงนี้มีคนฟัง
เดี๋ยวทำมันเก็บเวลา
แท่งแท่ง มาเป็นเกียร์เลย แค่ไหน หาคน ที่เอาอยู่สองคน ไป หาคนเหรอ <coughs> มึงนี่ก็ไปจอกแต่ยัง Search human in the map. Let's go. ไปโซนทางเดียวอ่ะเฮ้ย red zone มันต้องมีคนนะ red zone อ่ะถ้าตามจริงๆแล้ว คนนั่นไง วิ่งรถยิงในรถหนีไว้
อ๋อทางมันผมไม่เห็นจะขังด้วยว่ะ
มันมีหรอกใช่ไหม
เล่นเกม
ตอนนี้คือจุดแคบของเรานะจุดแคบนะ
ปวดจำแผล
เขาหนีเขานอนไม่แค่เขาบอกว่าเดี๋ยว เออถามถึงเขาก็นอนแล้ว ถึงนอนดิ พรุ่งนี้เหรอ
Let's go. Get in the car.
กินได้แค่
ตรงนี้เข้าวง ถูกครับ380
Marked a location.
เล่นรถอีกแล้ว เฮ้ย airdrop airdrop มีรถมามีรถมามีรถมา ขบวนขบวนเร็ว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 มันไปมันไป
Help!
น่ะ
เอ้ากูเขาตั้งท่าปุ่มอยู่ห่ามึงเอ้ยว่ะ
โดนแล้ว
ห่าเอ้ย
อืม เดี๋ยวเอาหาหมองตั้งหลักก่อน airdrop airdrop ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ ตามมา
Marked a location.
โดนนะโดนนะ
บักออบเปิดโปรด้วยนี่
หืม กูคือบ่เห็นผู้ใด ตะโกบกูกับบ่ไกล
มันยิ่งอีหยังกูตอบมั่วแล้ว เปิดโปร อัดคลิปไว้ส่งแบงก์ก่อน
มาร์ชแอร์ดอป
ว่าเปิดโปรอีหลี มองบ่เห็นยังยิ่งตายอ่ะ เก็บของรั่วพอ
หนีไปแล้ว ไปดิ โดนนะโดนนะ
Marked a location.
จุดสีเขียวๆจุดข้างจุดข้าง ดูยังไง
นั่นโปรอีหลี
เฮ้ย สองหมัดแตกเลยนะ
เออบักฮานี่เปิดโปร เติมโปรมากกับบอก ยันโม่บ่เล่นน้ำกับบอกโลด
เป็นศพ
ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราทำมาเพื่อความบันเทิงวาจาใดไม่สุภาพต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ